พระเอกร่างบึกแอบแซบคบหลบๆซ่อนๆ ฝ่ายหญิงหลุดโป๊ะอยู่คอนโด ส่งท้ายวันศุกร์หรรษาด้วยข่าวเมาแซบๆของคนวงการบันเทิงอีกครั้ง เมื่อล่าสุดเพจจอมเผือกเจ๊มอย108 V1 ได้โพสต์ประเด็นเรื่องราวความรักของพระเอกร่างบึกคนหนึ่งกับการมีแฟนเก็บ โดยเจ๊มอยเมาว่าพักเรื่องมือที่3ไปต่อเรื่องแฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆ เย่เวลาคบใครสักคนการเปิดตัวคือการให้เกียรติอย่างหนึ่งนะ รู้ชาแต่พระเอกร่างบึกทำไมถึงชอบคบหลบๆซ่อนๆแล้วให้ผู้หญิงเอ๊ะอ๋อว่ากูคือตัวอะไรคบกันแบบ situationship เป็นสถานะที่คนสมัยนี้นิยมกันแหละเพราะดีกว่า BWF นิดนึงถ้าตกลงปลงใจชอบสถานีทั้งคู่ก็รอดไปแต่ถ้าอีกคนหนึ่งคิดไกลและอีกคนไม่อยากพัฒนาอะไรอีสัตว์เจ็บนะคนหนึ่งอยากเปิดแทบตายพยายามลงนั่นนี่ให้โลกรู้ว่าหนูอยู่คอนโดพี่เขานะคะในขณะที่ผู้ชายเงียบกริบลงรูปแค่เงาลางๆผ่านกระจกคิดในแง่ดีเขาคงขอดูให้ชัดก่อนค่อยเปิดตัวแหละมั้งเนาะรอลุ้นอย่างใจจดใจจ่อขอประวัติศาสตร์อย่าซ้ำรอยพอด้วยรัก #อีทีมเมียทนายเจมส์